อยากเข้ามาทำคลิป reels แต่อายไม่กล้าพูด อายกล้อง มีหลายคนทักมาถามเราค่ะ ว่าอยากทำมากเลย แต่อาย ค่ะ วันนี้เรามีวิธีมาแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือก่อนอื่นน่ะ เราต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากความคิดของตัวเองทั้งนั้น เราต้องเปลี่ยนความคิด ถ้าเราคิดว่าอาย เราก็อายอยู่อย่างนั้นนะคะ การเปลี่ยนความคิดก็คือ เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองค่ะ นับถือตัวเอง แล้วก็อย่าเอาปมด้อยของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ หลายๆคนนะคะ ชอบเอาปมด้อยของตัวเองเป็นที่ตั้ง ก็คือว่าเราอ้วน เราไม่สวย เราดำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาปมด้อยของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็ไปเปรียบเทียบคนอื่นว่า ก็คนอื่นเขาสวยกว่าเรานี่ เขาก็กล้าสิ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนเอาความคิดนี้ออกไปเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างมีเอกลักษณ์ในของตัวเองแตกต่างกันไป ในเมื่อคนอื่นทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ เราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองค่ะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติใหม่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ นับถือตัวเอง สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ หยุดคิด เลิกความคิดนั้นเลยนะคะ ว่าตัวเองสวยสู้ใครไม่ได้ ตัวเองสูงต่ำเตี้ยดำขาวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาความคิดนี้ออกไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มีวิธีการให้ทุกคนได้ฝึกฝนนะคะ คือก่อนอื่นนะคะ เราต้องฝึกถ่ายคลิปตัวเองค่ะ ถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็พูดคนเดียวกับโทรศัพท์นี่แหละค่ะ ให้คุณทำทุกวันค่ะ วันละ 3 คลิป ทุกวันและสม่ำเสมอ 20 วันค่ะ ให้ทำแบบนี้เรื่อยๆ ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ 20 วัน ถ้าครบ 20 วันแล้ว ถ้าใครบอกว่า ฉันยังอายอยู่ ฉันไม่กล้า ให้มาด่าถึงบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเราได้พิสูจน์มาแล้วกับตัวเอง คือเมื่อก่อนเราก็ไม่กล้าพูดกับกล้องเหมือนกันค่ะ อายค่ะ ไลฟ์สดก็ตัดสินใจตั้งนานค่ะ ที่กว่าจะไลฟ์สดได้ แต่เมื่อเราผ่านครั้งแรกไปได้แล้ว ครั้งต่อไปก็สบายค่ะ ขอให้เราพังกำแพงครั้งแรกให้ได้ก่อนนะคะทุกคน ทลายกำแพงครั้งแรกให้ได้แล้ว แล้วต่อไปเราก็จะสามารถทำได้เหมือนคนอื่นค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ นับถือตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ